ทฤษฎีจีบเธอ Theory of มึง เขียนโดย JittiRain Introduction สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งทุกวันพฤหัส เวลาสองทุ่มเป๊ะๆไม่ขาดไม่เกิน หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ตอบแฟนเพจเลย ต้องขอโทษจริงๆนะครับ พอดีว่าผมติดภารกิจเรื่องเรียนนิดหน่อย แต่ตอนนี้ก็เคลียร์ตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สัตว์ กล้องเบี้ยว ไอ้ห่ากล้องเบี้ยว เพิ่งสังเกต แต่ด้วยความขี้เกียจลุกออกจากเตียงเดินไปปรับให้เสียเวลา เลยจำต้องถ่ายมันทั้งอย่างนี้นี่แหละ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เมื่อช่วงสัปดาห์ก่อน น้องที่คณะ หรือแม้แต่เพื่อนๆเองก็ตาม บิวให้ผมไปดูหนังเรื่องหนึ่ง ผมหยุดชะงักไปชั่วครู่ สร้างบรรยากาศให้คนดูรู้สึกตื่นเต้นอยู่นิดหน่อย ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก ใช่แล้วครับ หนังเรื่องนั้นก็คือ The Girl That Never Stopped Laughing Too หรือชื่อไทยที่ทุกคนคุ้นหูกันดีอย่าง เด็กหญิงผู้ฮาดั้นภาคสองครับ รัวมือสิไอสัตว์ เดี๋ยวคลิปกลอย แต่ก็เหมือนว่า หน้าม้าที่อุตส่าห์ไปกอดเขาขอร้องมาช่วย จะหายไปจากสารระบบ หรือไม่ก็ตายหาไปก่อนแล้ว ผมเลยต้องรีบขึ้นประเด็นใหม่อย่างเร็วรี่ ตอนแรกเรื่องนี้มันไม่ได้ดึงดูดผมเลยนะ แถมเขาบอกว่าเรื่องราวไม่ได้เกี่ยวกับภาคแรกด้วย แล้วมึงจะทำภาคต่อทำเชี่ยอะไร แต่พอดูไปเท่านั้นแหละ รู้เรื่อง หนังเล่าเรื่องราวของเด็กผู้หญิง high school ปีสุดท้ายคนหนึ่งที่ชื่อเอมี่ ซึ่งเธอมีอาการป่วยติดตัวมาตั้งแต่เด็ก พอหัวเราะจะหยุดไม่ได้ครับ จริงๆจะเรียกว่าโรคกรามค้างก็คงไม่ผิด แต่ผมจะไม่สปอยต่อว่ามันเป็นยังไง ทุกคนต้องไปโดนกันเอง ทีนี้มาพูดถึงบท ภาพ และเพลงประกอบกันก่อน หลังจากนั้น กระบวนการร่ายยาวก็เริ่มต้นขึ้นผ่านการเล่าเรื่องของผม งงกันละสิว่าผมเป็นใคร ถ้าไม่รู้ก็จะย้ำให้ฟังชัดๆอีกครั้ง ผมชื่อเติร์ด เป็น YouTube มือสมัครเล่น แต่จะบอกว่ามือสมัครเล่น ก็คงไม่ถูกซะทีเดียว เพราะผมได้สร้าง account นี้มาเกือบปีแล้ว และถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควร เพราะมียอด subscribe อยู่ที่ สามหมื่น กว่าคน ส่วนแฟนเพจที่บอกไปก่อนหน้า มียอดไลค์ปัจจุบันอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน คนถ้วน รู้สึกเป็นไอดอลเวอร์ หลังจากอัดคลิปพูดคุยเรื่องหนังกันไปแล้ว ก็จะเข้าสู่กระบวนการตัดต่อ ใส่เสียง ใส่เพลง และอัปโหลดลง YouTube ให้ทุกคนได้ดูกันเสร็จสรรพ นี่ถือเป็นงานอดิเรกของผม และบุคคลสำคัญที่มักมีส่วนช่วยในงานอดิเรกเสมอก็คือเพื่อนรักคนนี้ มึง คลิปก่อนมีคนดูกูเยอะมาก ถ้าถามว่ามันช่วยอะไรผม ก็ทุกอย่างนั่นแหละครับ แต่หลักๆ เห็นจะเป็นการนั่งฟังคนอย่างกู พล่ามเป็นน้ำไหลไฟดับเหมือนวันนี้ สามร้อยวิว ฮะ สามร้อยวิว กูเพิ่งเปิดเข้าไปดูเมื่อสิบห้านาทีก่อน YouTube มึงมีปัญหาแน่นอน ลองดูใหม่นะ ชื่อ channel มึงเลย รีวิวหนังเด็กหญิงผู้หาดั้น คนดูปัจจุบัน สามร้อยสิบสี่ วิว นี่คือยักษ์ของมึงเหรอ หา กูนึกว่ายังไม่กดเข้าไปดู ถ้าอยากให้คนดูหลักหมื่น วันหลังมึงก็มาช่วยกูรีวิวสิวะ เห็นมีมึงในคลิปทีไร ยอดคนดูพุ่งพรวดพรวดตลอด คำพูดนี้มักเป็นจริงเสมอ เราทั้งคู่เรียนนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์ ใครๆต่างก็เรียกเราว่าเด็กฟิล์ม ตอนนี้ผมอยู่ปีสามแล้ว ทั้งเรียนและทำกิจกรรมจนแทบไม่มีเวลาว่าง แต่แปลก มีสิ่งหนึ่งที่ผมกับเพื่อนสนิทอย่างมันมักทำด้วยกันแบบไม่ขาดตกบกพร่อง นั่นคือการตีตั๋วเข้าไปดูหนังในโรงภาพยนตร์
Sample complete. Ready to continue?